กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาเช็คที่เคารพ ทุกท่านนะครับกับผมปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายให้รายงานสรุป ผลจำนวนสามเรื่อง ในวันนี้ โดยสองเรื่องแรกได้แก่การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรายงานสรุปผลดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และพระราชบัญญัติแผน และขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำหนดให้มีการจัดทำขึ้นทุกปี โดยคณะมนตรีได้มีมติรับทราบแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับ และเรื่องที่สามนะครับ รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศ ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีการรายงานทุกสามเดือน สำหรับการรายงานรอบเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สิบแปด คณะรัฐมนตรีได้มีมติรับทราบแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการรายงานความคืบหน้ารอบสุดท้าย ของการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศ ที่ได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่ผมจะนำเรียนสรุปรายงานทั้งสามฉบับ กระผมขอ นำเรียนแนวทางในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติไปสู่การปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมา โดยได้ดำเนินการโดยยึดหลักการบริหารงานคุณภาพ หรือที่เรียกว่า Plan Do Check แล้วก็ Act นะครับ เพื่อให้เกิดกระบวนการตั้งเป้า ปฏิบัติ ตรวจสอบ ปรับปรุงอย่างบูรณาการ และมีความต่อเนื่อง ซึ่งรายงานสรุปผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และรายงานสรุปผลการดำเนินการตามแผน ปฏิรูปประเทศที่ได้จัดทำขึ้นนี้ จะเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่สำคัญ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐและทุกภาคส่วนเกี่ยวข้องใช้ประโยชน์ในการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับ บริบทการพัฒนาประเทศและพุ่งเป้าไปสู่การบรรลุเป้าหมายของนโยบายรัฐบาล แผนลำดับที่สองและยุทธศาสตร์ชาติ สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติได้จัดทำรายงานมาอย่างต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นรายงานฉบับที่สี่ โดยสรุปผลประเมินในภาพรวมในห้วง ห้า ปีแรกของการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พบว่า ขีดความสามารถในการแข่งขันการพัฒนาเศรษฐกิจและการกระจายรายได้ได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง โดยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด พันล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านพันล้านบาท ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นผลจากการขยายตัวของการลงทุนภาคเอกชน การบริโภคภาคเอกชน และการส่งออกเป็นหลัก แต่ทั้งนี้ประเทศไทยก็ยังมีอัตราการเติบโตเศรษฐกิจที่ยังต่ำกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็น นอกจากนี้ในมิติของทรัพยากรธรรมชาติของประเทศพบว่าประเทศไทยมีความตระหนักถึงความสำคัญของความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประสิทธิภาพของผลิต ในระดับสาขา ด้านการดำเนินงานของภาคธุรกิจและการลงทุนที่เป็นสีเขียวมากขึ้น สะท้อนจากดัชนีวัดเศรษฐกิจสีเขียว หรือที่เรียกว่า The Global Green Economy Index ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดัชนีมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย เป็นอันดับที่สี่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในภาพรวมมีทิศทางที่คงตัว โดยมีการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ สะท้อนจากดัชนีความก้าวหน้าของคนเฉลี่ยที่ ศูนย์จุดหกสี่ ในระหว่าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงการพัฒนา ของประเทศไทยที่มุ่งเน้นการสนับสนุนการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐาน ด้านอินเทอร์เน็ต และการเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรโดยรวม รวมทั้งการดำเนินนโยบายผลักดันและสนับสนุนให้ประชาชนได้รับระบบความคุ้มครองทางสังคมหรือหลักประกันในการทำงาน โดยเฉพาะการผลักดันให้ประชาชนเข้าสู่ระบบ กองทุนประกันสังคมมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกัน ประสิทธิภาพการบริหารจัดการและการเข้าถึงการให้บริการของภาครัฐดีขึ้นในระดับหนึ่ง สะท้อนจากทิศทางภาพรวมระดับของธรรมาภิบาลของประเทศไทยระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการประเมินตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบสาม ประเด็น ซึ่งประกอบด้วยประเมินผลการบรรลุเป้าหมายระดับประเด็น วาย ทู สามสิบเจ็ด เป้าหมาย และระดับเป้าหมายแผนแม่บท บทย่อย วาย หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เป้าหมาย การบรรลุเป้าหมายแผนแม่บทระดับประเด็น วาย ทู ส่วนมากมีสถานะบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว จำนวน สิบสอง เป้าหมาย หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดสี่สาม ของเป้าหมาย ระดับประเด็น นอกจากนั้นการบรรลุเป้าหมายระดับแผนแม่บทย่อย วาย หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ มีเป้าหมายที่บรรลุค่าเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ห้าสิบแปด เป้าหมายแผนแม่บทย่อย คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาทิเป้าหมาย วาย หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ประสิทธิภาพใช้พลังงานประเทศเพิ่มขึ้น เป้าหมาย วาย หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง การลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เป้าหมาย วาย หนึ่ง เท่ากับ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนากฎหมาย อย่างไรก็ตามยังคงมีประเด็นพัฒนาที่ยังคงเร่งให้ความสำคัญในระยะต่อไป อาทิความเป็นความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันในสังคมไทย ความเท่าเทียมและความเสมอภาคของสังคมไทย รวมถึงประเด็นที่ยังมีสถานะการบรรลุเป้าหมายในระดับวิกฤต อาทิ การทำประเทศชาติมีความมั่งคั่งในทุกมิติและทุกระดับเพิ่มขึ้น การเพิ่มผลิตมวลรวมในประเทศในสาขาเกษตร การเพิ่มผลิตมวลรวมในประเทศด้านการท่องเที่ยวต่อผลิตมวลรวมในประเทศทั้งหมด สมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านครับ ในลำดับถัดไปนี้กระผมขอนำเสนอรายงานสรุปการดำเนินการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นรายงานฉบับสุดท้ายตามห้วงเวลาของแผนปฏิรูปประเทศที่สิ้นสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการปฏิรูปประเทศแต่ละด้านที่หน่วยงานของรัฐได้ดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งก่อให้เกิดการบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในทุกด้าน ตลอดจนการดำเนินการในระยะต่อไป ที่ยังจำเป็นต้องมีการดำเนินการปฏิรูปประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยขับเคลื่อนผ่านแผนระดับที่สองที่เกี่ยวข้อง และกลไกดำเนินการต่างๆของหน่วยงานของรัฐ เพื่อให้สัมฤทธิ์ผลของการปฏิรูปประเทศเกิดความยั่งยืน รายละเอียดตามเอกสารเล่ม รายงานสรุปผลการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศที่ได้นำเสนอไว้ในที่ประชุมแล้วครับ โดยจะเห็นได้ว่าจากผลสัมฤทธิ์ดังกล่าวทำให้ปัญหาเชิงโครงสร้างได้รับการแก้ไขไปในระดับหนึ่ง จากการปรับเปลี่ยนวิธีและกระบวนการกลไกกฎระเบียบต่างๆที่สำคัญเพื่อลดอุปสรรคในการดำรงชีวิตของประชาชน การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาเพื่อให้การดำเนินงานของทุกภาคส่วนต่างๆเป็นไปอย่างสะดวก มีประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นการวางรากฐานของประเทศในช่วง ห้า ปีแรกของยุทธศาสตร์ชาติให้มีความมั่นคง และพร้อมรองรับการพัฒนาในห้วงต่อไป โดยรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะผลักดันนโยบายตามที่ได้แถลงต่อรัฐสภาไปในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีแนวทางและเป้าหมายที่จะส่ง ผลให้ประชาชนมีคุณภาพในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับการดูแลเพื่อให้เข้าถึง ขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึง ความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่สูงขึ้น สังคมที่เป็นสังคมแห่งโอกาสที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศมากขึ้น มีความสมดุลระหว่างการพัฒนาด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้น และใช้ประโยชน์จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการปฏิรูปประเทศในแต่ละด้าน ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ อย่างไรก็ดี ยังมีประเด็นท้าทายที่หน่วยงานของรัฐจะต้องให้ความสำคัญในการดำเนินการเพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ของการปฏิรูปประเทศเกิดความยั่งยืนต่อไป ดังนี้ ความต่อเนื่องของการดำเนินการปฏิรูปประเทศ เพื่อขับเคลื่อน กำกับติดตามประเมินผลดำเนินการปฏิรูปให้เป็นไปตามอย่างต่อเนื่องนำไปสู่ความยั่งยืนของผลสัมฤทธิ์การปฏิรูปประเทศที่เป็นรูปธรรม การผลักดันกฎหมายที่เอื้อต่อการพัฒนาประเทศ เพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่ออย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีการทบทวนปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบ หรือข้อบังคับต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การพัฒนาประเทศ และไม่เป็นอุปสรรคในการประกอบธุรกิจ หรือการดำเนินชีวิตของประชาชน การบูรการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการโดยเฉพาะการเชื่อมโยง แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้มีข้อมูลในการวิเคราะห์สถานการณ์แก้ปัญหา และกำหนดนโยบายการพัฒนาให้เหมาะสม นำไปสู่การพุ่งเป้าในการบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกัน การพัฒนาและปรับปรุงกระบวนงานของภาครัฐให้เป็นดิจิทัล ทั้งการบริหารงานและการบริหารและการบริการประชาชน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน รวมทั้งพัฒนาศักยภาพด้านทักษะดิจิทัลให้แก่บุคลากร ภาครัฐ เพื่อสามารถให้บริการภาคประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ความสามารถในการบริการจัดการกับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ การเมืองเศรษฐกิจและสังคมของโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดดจะเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายของประเทศ และความแปรปรวนของสภาพอากาศและโรคอุบัติใหม่ ซึ่งรัฐบาลจะได้ผลักดันให้งานของรัฐได้ดำเนินการผ่านนโยบายของรัฐบาล ปัจจุบันให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืนต่อไป กราบเรียนทุกท่านครับในส่วนถัดไปจะเป็นการรายงานความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศ ตามมาตรา สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญซึ่งมีกำหนดระยะเวลาการรายงานต่อสภาเพื่อทราบ ทุกสามเดือนโดยรายงานรอบเดือนตุลาคมธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สิบแปด ฉบับนี้เป็นการรายงานความคืบหน้ารอบสุดท้าย เพื่อให้เห็นถึงความคืบหน้าตลอดช่วงเวลาของแผนการปฏิรูปประเทศตั้งแต่มีการประกาศใช้เมื่อ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงวันที่แผนการปฏิรูปประเทศสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้สรุปผลการดำเนินการของแผนปฏิรูปประเทศทั้ง สิบสาม ด้าน ซึ่งแสดงให้เห็นผลลัพธ์ของการปฏิรูปประเทศแต่ละด้านที่หน่วยงานของรัฐ มีการดำเนินการผ่านกิจกรรม Big Rock ทั้ง หกสิบสอง กิจกรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของผลอันเป็นเป็นที่ประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผนปฏิรูปประเทศ ส่งผลเกิด ส่งผลเกิดผลสัมฤทธิ์ของการปฏิรูปประเทศด้านต่างๆตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้ในส่วนของ สรุปผลการดำเนินการจัดทำปรับปรุงกฎหมายภายใต้แผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง จำนวน สี่สิบห้า ฉบับ โดยได้ดำเนินการแล้วเสร็จณธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ ฉบับ และมีกฎหมายที่ ที่หน่วยงานผู้รับผิดชอบเห็นว่าสามารถใช้กฎหมาย ที่มีอยู่เดิมแทนได้ เจ็ด ฉบับ ดังนั้นยังมีกฎหมายอีก ยี่สิบแปด ฉบับครับที่อยู่ระหว่างการดำเนินการซึ่งจะมีการติดตามเร่งรัดให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบดำเนินการให้แล้วเสร็จและนำเสนอตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป พร้อมทั้งได้สรุปรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าของกฎหมายที่วุฒิสภาเห็นควรให้ความสำคัญ ในการเร่งรัดทั้ง สิบ ฉบับ และสถานะการจัดทำร่างกฎหมายปฏิรูปที่รัฐบาลชุดเดิม ได้แถลงไว้ กับรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อใช้ติดตามการดำเนินการของหน่วยงานรับผิดชอบให้มีการดำเนินการตามความจำเป็นเหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของประเทศต่อไป กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและ สมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน สำหรับการดำเนินการปฏิรูปในระยะต่อไปรัฐบาลมองเห็นถึงความสำคัญในการปฏิรูปประเทศ และจากนโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาทิการปฏิรูประบบราชการทั้งระบบและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ภาครัฐที่จะทำให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพมากขึ้น การยกเลิกและแก้ไขกฎ ระเบียบราชการที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง การสร้างรายได้ใหม่ให้กับประชาชน รวมทั้งการเปิดประตูการท่องเที่ยวและประตูการค้าเพื่อกระจัด เพื่อขจัดอุปสรรคและเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อให้ประเทศชาติและประชาชนได้รับประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยใช้รากฐานจากผลสัมฤทธิ์ที่มีประโยชน์ของการดำเนินการปฏิรูปในด้านต่างๆที่ผ่านมา ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามรัฐธรรมนูญอย่างยั่งยืน การปฏิรูปประเทศจะยังคงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐอย่างต่อเนื่องผ่านการดำเนินงานที่มีอยู่ของหน่วยงานที่สอดคล้อง กับทั้งนโยบายรัฐบาลแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ นโยบายและแผนว่าด้วยความมั่นมั่นคงแห่งชาติ รวมทั้งแผนปฏิบัติราชการและแผนปฏิบัติด้านต่างๆของหน่วยงานของรัฐ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ สำหรับคำถามและข้อเสนอแนะต่างๆนั้นกระผมใคร่ขอน้อมรับนะครับและก็ขอ ชี้แจงในรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ท่านประธานเห็นสมควร และในโอกาสนี้ผมก็จะขออนุญาต ท่านประธานนะครับเนื่องจากว่ากับผมมีภาระเร่งด่วนที่จะต้องไปประชุมครม.ก็อยากจะขออนุญาตให้ท่าน เลขาสภาพัฒน์ได้รับข้อข้อเสนอแนะและประเด็นต่างๆที่ท่านวุฒิสมาชิก จะ ได้อภิปรายต่อไปเพื่อที่จะรับไปดำเนินการต่อไปครับขอบคุณครับ